สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอบคุณคุณน็อตวรฤทธิ์นะคะ ที่ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์กับคนที่ไปออกรายการนะคะ แล้วคนที่ไปออกรายการกับพิธีกรที่ร่วมกัน บางคนก็มีแนวคิดความคิดเดียวกันกับคนที่มา แล้วเราทุกคนก็เห็นอยู่แล้วเนาะ และก็ขอบคุณดาราทุกทุกท่านทุก ทุกๆคนนะคะ ที่ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ เราขอชื่นชมน้ำใจของพวกคุณความดีของพวกคุณที่ทำก็ขอให้ชีวิต หน้าที่การงานของพวกคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะ ความดีที่พวกคุณทำนั่นแหละค่ะ จะทำให้คนไทยสนับสนุนพวกคุณทั้งหลายที่ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะทำให้เราได้มองเห็นนะคะ การเปรียบเทียบระหว่างคนที่เป็นฆราวาสกับคนที่ห่มเหลือง บวชมาไม่รู้กี่พรรษา แต่สติปัญญาไม่ได้พัฒนาไปก้าวหน้าเหมือนพรรษาที่ได้บวชเลยนะคะ จิตใต้สำนึกมีแต่ความอิจฉาริษยา เห็นคนที่เขามีความร่ำรวย อิจฉา จนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ต้องออกมาแสดงความคิดเห็น เปรียบเทียบสถาบันพระมหากษัตริย์ กับราชวังที่อยู่ต่างประเทศ ทำให้เราเห็นว่าจิตใต้สำนึกของคุณ ไม่ได้เจริญพัฒนากับพรรษาที่มีอยู่ ก็ขอชื่นชมฆราวาสทุกคนคนไทยทุกคนที่มีแนวความคิด ออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ออกมาปกป้องประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ ปกป้องรากเหง้าของคนไทยเรานี่แหละค่ะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนทำความดีค่ะ ความดีที่เราทำนะคะ จะกลับมาปกป้องตัวเรานะคะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ บุญบารมีคุ้มครอง วาสนาส่ง กิจการงานอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี เงินทองมั่งมีไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ ความดีที่พวกคุณทำนั่นแหละค่ะ จะส่งผลให้คนไทยทุกๆคนสนับสนุนคุณในสิ่งที่คุณทำ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ